นี่ก็เป็นเช้า วันที่3อยู่วันที่2ผมนอนอยู่บ้านยาวเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ สถานที่ที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัด นครศรีธรรมราชเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมของครับ เตรียมหมวกกันน็อกนะครับ เตรียมกล้อง เตรียมโทรศัพท์ เตรียมเสื้อผ้า เตรียมโดรนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแหละ โอเค เดี๋ยวไปชมกันครับ
ออกเดินทางกันครับ ขั้นตอนแรกคือต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้น้ำมันวิ่งได้ 34 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็ออกจากบริเวณบ้านผมเลยนะ อากาศค่อนข้างจะ ไม่ร้อนนะ แต่ก็มีแดดนะครับ ประมาณ 28 องศานะครับ ตรงนี้นะ ก่อนอื่นต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่ผมจะไปเนี่ยคือมันออกชนบทแล้ว มันจะไม่ค่อยมีปั๊มนะครับ ซึ่งผมอยู่ในตัวเมืองอำเภอทุ่งสงนะครับ เพราะงั้น ในตัวเมืองก็จะมีปั๊มใหญ่อยู่ เดี๋ยวผมต้องอ้อมออกไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาในเส้นนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หมดแล้วผมจำได้ว่าแถวนี้มีปั๊มน้ำมันนะ แต่นี่ก็หาไม่เจอเหมือนกัน <laughs> มีไหมเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ย นี่ทุกคนทางซ้ายมือของเราก็จะเป็นทางเข้า น้ำตกโยงนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ก็เป็นน้ำตกที่เป็นอุทยานแห่งชาติเลยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือเรานะ แต่ถ้ามีโอกาสผมจะพาเข้าไปนะครับ เพราะว่า คนค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะ คนก็จะไปแช่น้ำกัน ที่น้ำตกโยงกันนะฮะ ก็เป็นน้ำตกประจำอำเภอทุ่งสงเลยก็ว่าได้นะครับ อำเภอทุ่งสงเนี่ยก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับทุกคนสังเกตไหม หันไปทางไหนก็จะเห็นภูเขานะครับทั่วไปหมดเลยนะ
จากนั้นนะครับเราก็แวะเติมน้ำมันนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับที่จะเดินทางไปที่หมู่บ้านคีรีวงนะครับก็ตรงนั้นเนี่ยไม่มีปั๊มน้ำมันใหญ่เลยนะครับเพราะงั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพื่อจะไปลุยหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยกันครับ
โอเคเรียบร้อยครับ200 บาทน่าจะวิ่งได้175 กิโลนะ ซึ่งที่ที่เราจะไปใช้ระยะทางประมาณ50 กิโลประมาณนะครับเดี๋ยวขอตั้งแผนที่ก่อนนิดนึงนะ ไปเลยครับต่อไปเป็นช่องเขานะครับข้างหน้าตรงนี้นะเส้นทางค่อนข้างจะสวยเลยนะ หลายๆครั้งเนี่ยผมจะไปอีกทางนึงแต่วันนี้เราลองมาเส้นทางนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะจริงๆแล้วเนี่ยคีรีวงเนี่ยผมไปมาประมาณ 3-4 รอบนะครับแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำช่อง โนแพลน ไบค์เกอร์ นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสกลับมาบ้านนะครับก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะฮะ บรรยากาศดีมากๆทุกคน ช่วงหน้าร้อนนี่น่าจะไปแช่น้ำแบบฟินๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่คีรีวงวันนี้คนจะเยอะไหมนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แน่นอนคนเพียบเลย จริงๆผมจะไปตั้งแต่วันที่เมื่อวานละก็คือวันที่14นะครับแต่ผมดูสภาพแล้วคนน่าจะเยอะมากๆนะ นี่ก็บริเวณช่องเขานะครับที่จะไปยังถนน A2 นะก็จะมีโค้งให้เล่นหน่อยนึง ตอนเด็กๆนี่เจอโค้งนี่คือน่ากลัวนะ <laughs> แต่ไปตั้งแต่ไปเที่ยวเหนือมาโค้งอย่างนี้คือปกติไปเลยครับทุกคน <laughs> โอเคครับเดินทางกันต่อและดูระยะทางไปร่วมกันนะครับเพื่อนๆคิดถึงเส้นทางอย่างนี้เหมือนกันนะเนี่ย
ถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่วิ่งไปตามช่องเขานะครับจนเราขับไปขับมาก็จะมาโผล่ที่ถนน AH2 นะครับหรือว่าถนนที่เราวิ่งแต่กรุงเทพนะครับลงไปยังภาคใต้เลยนะครับก็จะผ่านในส่วนของช่องเขานะคล้ายๆภาคเหนือกันเลยทีเดียวครับ
นี่เป็นช่วงช่องเขานะมีความคล้ายกับภาคเหนือนิดนึงนะขับเลาะไปตามช่องเขานะครับ ตอนเด็กๆนี่น่ากลัวมากตรงเนี้ยนะ <laughs> พอโตขึ้นไปเจอโค้งภาคเหนือเข้าไป ตรงนี้เด็กๆไปเลยทุกคน <laughs> ถ้าจากตรงนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าตรงไปก็คือเส้น S2 นะครับตรงไปยังจังหวัดพัทลุงนะแต่เราจะไม่ตรงไปจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลียบทางซ้ายไปนะครับ ไปเส้นเดียวกับทางตัวเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ น้ำตกกรุงชิงก็เป็นน้ำตกที่สวยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้มีขึ้นป้ายนะครับ แต่วันนี้เราอาจจะได้เที่ยวไม่ครบนะ จะบอกว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีน้ำตกเยอะพอสมควรเลยนะฮะ อ่ะตรงไปพัทลุงแต่เราไม่ตรงนะเราเลี้ยวซ้ายไปนี่เลย AS2 ครับ จะไปทางอำเภอร่อนพิบูลนั่นเองนะครับ อำเภอร่อนพิบูลก็จะมีที่เที่ยวก็คือน้ำตกรามโรมนะ แล้วก็เขารามโรมนะ ทางขึ้นค่อนข้างจะ โหดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพร้อมสายซ้อนอีกสักรอบนึงนะขึ้นไปชมวิวเช้าๆมีทะเลหมอกนะครับ เราก็เข้าสู่อำเภอร่อนพิบูลแล้วนะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ก็เป็นศาลาว่าการนะ ถ้าเราจะไป เขารามโรมเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปเข้าในตัวเมืองเข้าเส้น เนี่ยครับเลี้ยวซ้าย4319นั่นเองนะครับ แต่เราไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราจะตรงไปคีรีวงศ์ก่อนนะครับ วงเลี้ยวกว้าง ได้ไหม ทุกคนเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปนะครับอ่ะ เป็นเส้นทางไปยังอำเภอลานสกาครับทุกคน เราออกจากเส้นทางหลักนะครับเหลือระยะทางอีก30 กิโลเมตรนี่คือถนน4015นะครับ การขับรถต่างจังหวัดนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือ ผู้คนครับขับรถไม่ระวังนะออกจากซอยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มอง เพราะงั้นเราต้องระมัดระวังคูณ2นะครับการขับในที่ชุมชนนะ อย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับ ไปครับไปลุยกันต่อครับต่อไปจะเป็นเส้นทางที่ธรรมชาติแล้วไม่ใช่ถนนเส้นหลักแบบเมื่อกี้นะครับ ไปกันครับอีก29 กิโลเมตร ทุกคนเริ่มจะเห็นวิวภูเขาอยู่ไกลๆนะครับเห็นไหมฮะ ภูเขาอยู่ไกลๆเลยโอ้นี่แหละคิดถูกมากๆ <laughs> ทุกคนดูยอดภูเขาสูงมาก คิดถูกเลยที่ผมมาทางนี้นะฮะ
ถนน 4015 นะครับก็จะเป็นถนนที่เรียบไปกับหมู่บ้านของชาวบ้านมากมายเลยนะครับบรรยากาศซ้ายขวานะครับก็จะเป็นบรรยากาศต้นไม้เขียวและประดับไปด้วยดอกไม้มากมายนะครับก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับขี่สนุกแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากด้วยนะฮะโอเคครับไปดูบรรยากาศการเดินทางไปยังหมู่บ้านคีรีวงกันนะครับ
ช่องเขาเลยทุกคนทางสวยมาก กั้นปูนแบบกันดินถล่มแล้วทางซ้ายเนี่ย สวยเลยนี่คือสวยเลย ผมไม่เคยมาเส้นนี้เลยอ่ะเขาช้างสีเหรอ จริงๆไม่เคยมาเลย คนนครแท้ๆ ว่ามีโค้งอย่างเงี้ยเด่นด้วย
บริเวณตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาช้างสีนะครับก็จะมีคาเฟ่จุดชมวิวตรงนี้นะครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปเล่นได้นะครับจากตรงนี้ไม่ไกลแล้วครับเราก็จะถึงคีรีวงครับ
ภูเขาลูกนี้ครับ สูงและตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าเราเลย โอ้โห สวยตรงนี้สวยตรงนี้สวยตรงนี้สวยเลย จริงๆน่าจอดรถถ่ายรูปนะตรงเนี้ย ถนนทำใหม่สวยงามมากบวกกับวิวภูเขาข้างหน้าทุกคน อลังการล้านแปด ถ้ามาจากทางที่ก่อนหน้านี้ผมมาเที่ยวนะ มันจะไม่ใช่เส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพากลับทางนั้นแล้วกันนะครับโอ้สวยสวยสวยข้างบนเป็นผาหินเลยทุกคน หนุ่มเพิ่งทำใหม่เลย เริ่มมีคนเที่ยวแหละเราต้องรีบไปครับอีก11 กิโลเมตร ถนน4015นะครับเลี้ยวขวาไปนะ ปกติผมจะมาจากทางอำเภอฉวางนะครับก็คือมาจากทางซ้ายนะเราวิ่งตรงไปฝั่งนู้นไอ้ทางนี้ไม่เคยมาก่อนนะฮะ มาเลี้ยวขวาเข้ามานิดเดียวไม่ไกลนะครับทุกคนก็จะเลี้ยวซ้ายที่บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นถนนที่ไม่มีหมายเลขนะ โอ้หมอกค่อนข้างจะฟุ้งนะครับวันนี้นะ วิวภูเขาไกลๆเห็นไหมเห็นเงาไหม เริ่มเห็นมุมภูเขาแปลกๆแล้วนะฮะตรงนี้นะ ต่อไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับไปยังหมู่บ้านคีรีวงศ์นะ พอมาโซนนี้จะเป็นโซนหมู่บ้านนะครับชุมชนนะ เป็นตลาดสดนะฮะตรงนี้นะอาจจะเราแอบซ้ายกันจะต้องขับเข้าไปอีก4 กิโลนะครับไอ้ตรงที่เป็นสะพานนี่เป็นจุดไฮไลท์นะทุกคน
จากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นถนนที่วิ่งไปยังสะพานที่เป็นจุดไฮไลท์ของคีรีวงนะครับหรือว่าหมู่บ้านคีรีวงนั่นเองนะครับก็จะเป็นถนน2เลนนะครับมีเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับอีกไม่ไกลแล้วครับเราก็จะถึงสะพานที่เป็นจุดเช็คอินของหมู่บ้านคีรีวงครับ
ห้ามจอดรถตลอดแนว นี่ทุกคนน้ำไม่ไหลเลยอ่ะ <laughs> น้ำน้อยมาก นี่ครับ สะพานคีรีวงคลองท่าดี เห็นไหมเห็นไหมมีคนเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะ แต่ผมจะพาทุกคนวนเล่นก่อนนะ
นี่ก็เป็นหมู่บ้านคีรีวงนะครับเป็นหมู่บ้านที่ได้ชื่อว่ามีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือธารน้ำที่เรียงกันยาวเหยียดเลยนะครับแล้วก็จะมีหินนี่เรียงรายมากมายเลยนะครับก็จะเป็นจุดเด่นมากๆเลยของสถานที่แห่งนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับอยากให้ทุกคนไปดูบรรยากาศของหมู่บ้านแห่งนี้กันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกันครับ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขับไปตรงบริเวณตรงป้ายอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดจอดถ่ายรูปได้ก็จะจอดถ่ายรูปนะครับแต่ถ้าจอดถ่ายรูปไม่ได้ผมก็อาจจะ วนออกเลยนะครับไปที่ร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวหากาแฟดื่มนิดนึงเพราะอากาศเริ่มจะร้อนแล้วตอนนี้เป็นเวลา9 โมงกว่าแล้วนะครับโอเค เมื่อกี้ทุกคนอาจจะได้เห็นภาพมุมโดรนสวยๆนะครับต้องบอกเลยว่ารอบนี้น้ำน้อยมากๆนะครับพอน้ำน้อยมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะเห็นโขดหินมากกว่าปกตินะครับปกติถ้ามาหน้าฝนเนี่ยโหน้ำเต็มเลย น้ำบางจุดเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เนี้ยน้ำน้อยเล่นได้เกือบทุกจุดเลยนะ โอเคเราเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวไปดูคาเฟ่เล็กๆบนหุบเขานะครับที่ผมมาและผมชอบแวะนะเพราะบรรยากาศดีมากโอเคครับไปเจอกันครับ ทุกคนดูบนสะพานคนเต็มเลย <laughs> เราใส่ซูเปอร์ไวถ่ายไปฮะ ได้แค่นี้แหละ ยิงรัวยิงรัว โอเคครับทุกคนเราก็กลับสู่ถนน 4015 นะครับ แล้วเราก็ต้องไปยูเทิร์นข้างหน้านะ วิวข้างหลังคือสุดยอดมากทุกคนนี่ก็วิวในเมืองนะดูดิ <laughs> โคตรอลังการเลยดูภูเขาลูกนี้มันชันขึ้นไปแบบนี้เลยนะฮะ เป็นภาพที่สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวหามุมถ่ายหน่อยสวยจริงสวยจริง ทุกคนดูนี่คืออำเภอลานสกานะฮะ นี่ถ้าเกิดหมอกควันไม่เยอะนะ สวยอะ
จากนั้นนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับไปยังคาเฟ่เล็กๆนะครับที่อยู่กลางหุบเขานะครับก็จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้แล้วนะครับทุกคนดูภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเรานะครับสวยมากๆเลยนะครับจากตรงนี้ไม่ไกลนะครับเราก็จะถึงแล้วนะครับในส่วนของคาเฟ่ที่ผมแวะประจำเลยนะฮะ นี่ก็คือณบ้านเล็กกลางหุบเขานะครับก็เป็นคาเฟ่ที่ให้บรรยากาศอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับมีที่นั่งหลากหลายรูปแบบนะครับมีวิวให้ถ่ายรูปมากมายเลยนะครับอาหารก็ราคากลางๆนะใครแวะผ่านมาที่คีรีวงศ์นะครับก็ลองมาแวะที่นี่ดูนะผมมาน่าจะ 2-3 ครั้งน่าจะได้นะครับวันนี้ผมก็ดื่มชาเย็นปั่นนั่นเองนะครับมาใต้ต้องกินเมนูนี้นะ
ดูปริมาณรถที่มาเที่ยวคีรีวงครับเพียบเลยทุกคน เต็มเลยตามหลังผมก็เต็มเหมือนกัน กำลังเข้าไปก็เยอะเหมือนกันนะฮะ คนเป็นสถานที่ที่คนนิยมมาเที่ยวกันนะ อากาศมันดีครับ นะแต่ว่าผมว่ามันเล็กนะครับเพราะงั้น มันจะลำบากเรื่องที่จอดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ นั่นคือสิ่งที่ลำบากนิดนึงนะในการมาเที่ยวคีรีวงนะซ้ายขวาเริ่มจะมีคาเฟ่สวยๆเยอะแยะเลยครับตรงนี้เนาะ มีคาเฟ่มีที่พักนะครับ เห็นไหมทุกคนตรงนี้จะเป็นแบบเดินเขาแบบทางแบบ เนี้ย 4015 จะเป็นวิวภูเขาซ้ายขวาสูงๆเลยนะก็จะเป็นภูมิประเทศที่สวยมากๆนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้าสู่อำเภอนาบอนแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปในตัวเมืองนาบอนก็คือเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นโซนของตลาดนะครับตอนนี้เราจะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะวิ่งรอบนอกนะครับก็จะไปอย่างอำเภอทุ่งสงนะก็จะเป็น feel ประมาณสวนยางเนี้ยอีกประมาณหลายโลเลยประมาณ10 กว่าโลนะครับบรรยากาศดีมากครับทุกคนถนนใต้นะมันเขียวชอุ่มอย่างนี้เลย นะครับ ถนน4230นะครับทุกคน อำเภอนาบอนเดินทางไปยังอำเภอทุ่งสงนะครับก็จะเป็นวิวสวนยางพาราแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ
จากจุดนี้นะครับก็จะมีในส่วนของสวนยางพารานะครับซ้ายขวาก็จะเห็นยางพารามากมายเลยนะครับจากเส้นนี้นะครับที่เราจะไปเนี่ยก็จะไปโผล่ในส่วนของถนน AH2 นั่นเองนะครับ
ตอนนี้นะครับเรากลับสู่ถนนเส้นหลักแล้วนะฮะก็คือถนน AS2 นะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆทุกคน ถนนสวยมากเลยนะ ไม่ธรรมดาผมบอกเลยภาคใต้ ทางสวยถนนดีแล้วก็เขียวขจีเลยเมื่อกี้นะฮะ
จากนั้นนะครับผมก็ไปแวะร้านเพื่อนของผมนะครับเป็นคาเฟ่นะครับหรือว่าร้านอาหารนั่นแหละนะครับเป็นสไตล์อเมริกันนะครับผมก็ทานในส่วนของแฮมเบอร์เกอร์นะแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับก็จะมีเมนูมากมายนะครับร้านก็ตกแต่งสไตล์อเมริกันนะและมีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยนะครับซึ่งชื่อร้านนี้มีชื่อว่า What the Truck นั่นเองนะครับใครมาที่นี่ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็กลับมาบ้านหนึ่งรอบแล้วนะครับขับมาพักผ่อนนะหลังจากไปที่ร้านเพื่อนผมมานะแถวๆบ้านผมเนี่ยมีในส่วนของเจ้าแม่กวนอิมนะเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมเป็นองค์เริ่มเลยนะใหญ่มากน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ มันอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ <laughs> มันไม่ไกลเลยนะ จริงๆแล้วก็เป็นอีกจุดนึงนะครับที่เราไปถ่ายรูปเล่นได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นยังไงนะฮะองค์ใหญ่ขนาดไหนไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เด็กเลยนะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆจนรู้สึกว่าเฉยๆแต่กลับมาบ้านรอบนี้แล้วนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันถ่ายรูปสวยนี่หว่าก็เลยพาเพื่อนๆไปเที่ยวดูนะครับนี่ก็เป็นสถานที่สุดท้ายนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในทริปกรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับไปดูบรรยากาศของศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับหรือว่าศาลซัมปอกงนะฮะอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมครับสวัสดีครับ